สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปดูดวงไพ่ยิปซีคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรื่องของการงาน การเงินความรักและก็สุขภาพค่ะ คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่โดยรวม แม่หมอก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสบดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ขอฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาเริ่มที่เรื่องของการงานกันก่อนค่ะ การงานสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนมกราคมเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังให้ให้มากเลยทีเดียวค่ะนะต้องใช้ความเรียกว่ารอบคอบละเอียดถี่ถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ หากคุณผิดพลาดในเรื่องนี้นะคะ มันจะอาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง แล้วก็ก่อให้เกิดผลเสียกับเรื่องของการงานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเล็กเอกสารน้อยอะไรก็ตามแต่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่มีผลทางด้านกฎหมายนะคะ คุณต้องละเอียดให้มากนะคะ แล้วก็ทำให้ถูกต้องด้วย ในขณะเดียวกันค่ะ ปัญหาในการทำงาน มักจะเกิดจากบุคคลอื่น แล้วส่งกับผม เอ่อ ส่งผลกระทบกับตัวคุณก็จะทำให้คุณเครียดมากหน่อยนะคะ มันเหมือนกับอาจจะเราทำงานร่วมกันหลายๆคน หรือทำงานกันเป็นทีมนะ คนอื่นทำผิดพลาด เราก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยประมาณนี้ แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องเอกสารสัญญานะคะ บางทีความผิดพลาดของคนอื่น มัน มันอาจจะส่งผลเสียกับเราได้ อัน อันนี้ก็ให้ ให้เพิ่มความรอบคอบด้วย แต่ เอ่อ ช่วงปลายเดือนนะคะ ช่วงปลายเดือน ถ้าสมมติว่าเรา เราระวังให้ดี แล้วก็ทำอะไรให้มันแบบว่าไม่บกพร่องนะคะ สถานการณ์มันก็จะ จะไม่ได้รุนแรงมาก แล้วก็จะรับมือได้สบายๆ แต่ถ้าหากเกิดปัญหามาก็จะเครียดมากหน่อยนะคะ เดือนนี้ก็ เอ่อ เรียกว่าต้องใช้ความระมัดระวังขั้นสูงสุดนะคะ สำหรับคนทำงานประจำค่ะ ต้องขยันขันแข็งให้มากกว่าเดิมนะคะ จะมาทำงานแบบสบายๆไม่ได้ นะ งานที่ต้องรับผิดชอบมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ คืองานมันน้อย แล้วมันค่อนข้างสบาย แล้วพองานมัน มันไม่เยอะ มันอาจจะทำให้เราแบบ เออ สบายๆ ชิลๆ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ ต้อง ต้องกระตือรือร้นให้มาก ขยันให้มากกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะว่าช่วงปลายเดือนเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ก็ให้รอบคอบไว้ก่อนในทุกกระบวนการทำงานนะคะ คือมันสบายจริง แต่ว่ามันต้อง มันต้องแบบว่าเผื่อสถานการณ์ช่วงปลายเดือน มันเหมือนกับว่าช่วง ช่วง ช่วงระหว่างเดือนเนี่ยมันโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่พอปลายเดือนปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเครียด หรือมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเท่าไหร่นะคะ อันนี้ อันนี้ต้องเผื่อเอาไว้เนาะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็ให้แบบว่าดำเนินงานหรือว่าบริหารจัดการแบบแบบประคองตัวค่ะ งานมันไม่หนัก เพียงแต่ว่าในเรื่องของเอ่อในเรื่องที่เกี่ยวข้องทางกฎหมาย เรื่องเอกสารสัญญา ความถูกต้องความรอบคอบนะคะ ละเอียดถี่ถ้วนพวกนี้ต้องไม่พลาดนะคะ อย่าให้พลาดในเรื่องทางกฎหมาย เอ่อการหลบเลี่ยงต่างๆนานานะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เพราะมัน <laughs> มันคือสมมติว่าพอช่วงช่วงระหว่างเดือนน่ะมันมีเรื่องทางกฎหมายที่เราทำไม่ถูกต้องปลายเดือนน่ะมีปัญหาแน่นอน เรียกว่ามันเร็วนะคะ หรือบางท่านอาจจะต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้ เผื่อปัญหาที่ไม่คาดคิดด้วย เรื่องการงานของคุณไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่เรื่องธุรกิจส่วนตัวของคุณ เรื่องกิจการต้องมีแผนหนึ่งแผนสองนะคะ จึงจะสบายใจได้ค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่ตกงานอาจจะต้องอาศัยติดต่อเพื่อน ติดต่อคนรู้จักให้ช่วยแนะนำหรือให้เขาช่วยดูให้นะคะ มันก็จะมีโอกาสได้งานเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมันน่าจะเป็นงานที่คุณไม่ค่อยโอเคเหมือนเหมือนกับว่าเราก็ไม่ค่อยชอบ เราเราไม่ได้อยากจะทำงานนี้มันมันออกมาในทำนองเนี้ยนะคะ มันเหมือนมีโอกาสเข้ามาแต่มันไม่ใช่อ่ะนะ ก็ลองพิจารณาตามความจำเป็นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเอ่อเรายังไงมันก็ต้องรีบทำงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยปัญหาการเงินหรือปัญหาอะไรหลายอย่างต้องรีบทำงานก็อาจจะทำไปก่อนนะคะ ส่วนอนาคตก็ค่อยว่ากันใหม่ มาดูในส่วนของการเงินกันบ้างค่ะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีการเงินถือว่าดีนะคะนะยังมีเงินใช้จ่ายสบายๆ แม่หมอว่าสบายเกินไปด้วยซ้ำนะ <laughs> คือเงินมันมาจากความสำเร็จของงานนะเป็นผลจากความทุ่มเท คือที่คุณทุ่มเทมาตลอดปี หกสี่อะเนาะพอขึ้นต้นปี หกห้า เออมันก็มันก็ได้แบบได้เงินมาใช้แบบสบายๆนะนะได้เงินมาเอ่อรวมถึงมันจะได้เงินจากการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าเงินมันเข้ามาเยอะคือมีใช้มีใช้แบบสบายมือเหลือเฟือเลยนะแต่ทีนี้ปัญหาคือคุณมีรายจ่ายที่ค่อนข้างที่จะมากเกินไปนะรายจ่ายที่ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จ่ายเพื่อเพื่อสนองความต้องการของตัวเองนะจ่ายในในของที่มันคือส่วนใหญ่เป็นเรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่องของความทันสมัยนะคะนะซื้อเอ่อโทรศัพท์ใหม่คอมใหม่โน้ตบุ๊กใหม่กล้องตัวใหม่นะมันมันเป็นอะไรแบบประมาณเนี้ยนะคะก็ระวังให้ดีแล้วกันปลายปีมันอาจจะแบบเออเงินตึงมือได้นะคะนะถ้าไม่วางแผนดีๆเนาะยังไงก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้หน่อยนะคะคือความอยากจะเยอะอะค่ะนะแล้วก็คุณไม่ได้ซื้ออย่างเดียวด้วยนะคุณแบบว่าอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากซื้อนะด้วยความที่บางทีเงินมันเข้ามาเยอะมันก็เลยใจจะ <laughs> ฟุ้งซ่านอยู่แต่กับเรื่องช้อปปิ้งนะควบคุมหน่อยนะคะควบคุมหน่อยแต่โดยรวมแล้วมันดีนะคะ ความรักค่ะ คนโสดวันพฤหัสบดีนะ นับมกราคมนี้เป็นเดือนที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับตัวเองอะนะคะ ทำงาน เลิกงาน กลับบ้าน วนไปแบบเนี้ย ไม่ค่อยอยากที่จะไปแบบว่าพบปะผู้คนอะไรสักเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าอ่ะเพื่อนชวนไปโน่นมานี่ เพื่อนเพื่อนแบบเอออันนี้เขารวมรุ่นกันเขานัดกันโน่นนี่นั่น คุณก็ไม่อยากไป เบื่อ เบื่อผู้คน อยากอยู่เงียบๆคนเดียว นะทีเนี้ยในส่วนของคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยมีนะคะ มีนะอาจจะมีมาพูดมาคุยมาทักมาจีบบ้าง <coughs> แต่คุณก็คุณก็ระแวงอ่ะ อาจจะด้วยเรา มันมีการปิดกั้นตัวเองเล็กๆนะคะนะกลัวเข้ามาจีบ กลัวมาเล่นๆ กลัวมาหลอกอะไรแบบเนี้ย แต่ยังไงก็ตามนะการอยู่คนเดียวไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน คุณมีความสุขดีนะคือมันเหมือนกับว่าโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงในเดือนมกราคม ก็ถือว่าโสดต่อไปอีกเดือนนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี มาดูคนมีแฟนมีคู่ค่ะนะคนมีแฟนมีคู่มกราคมนี้ก็สุขทุกข์คลาเคล้ากันไปนะคะมาดูช่วงครึ่งเอ่อช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องถือว่าความรักดีนะเออได้อยู่ด้วยกันนะคะนะออกงานไปงานโน้นงานนี้มีงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรอ่ะไปด้วยกันนะมีความสุขนะคะอบอุ่นเต็มอิ่มนะก็จะมีบ้างพวกพวกเหวี่ยงวีนงอนกันเล็กๆน้อยๆนะพอให้แบบว่าเออชีวิตคู่มีสีสันเนาะไม่น่าเบื่อนะคะนะแต่ถ้าถ้าคือคือต้องระวังนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังถ้าสมมติว่างอนไม่ดูจังหวะนะงอนไม่ดูจังหวะงอนไม่มีเหตุผลหรือบางทีอาจจะงอนด้วยเรื่องเล็กน้อยแล้วมันบานปลายนะมันอาจจะทะเลาะกันใหญ่โตได้นะคะ อยากจะบอกว่าช่วงปลายปีน่ะนะถ้าคุณถ้าคุณเคลียร์ไอ้ปัญหาเรื่องงอนกันหรือไม่พอใจกันไม่ได้เนี่ยอาจจะบางคู่อาจจะถึงขั้นแบบเออเราห่างกันสักพักนะเนี่ยเอออาจจะมีแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ต้องระวังให้ดีเวียงวีนซึ่งอารมณ์แบบนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดอะไรแบบนี้มันอาจจะเกิดกับตัวคุณหรือเกิดกับแฟนคุณก็ได้ นะถ้าสมมติว่าเกิดกับคุณเองก็ นิ่งๆไว้ไม่ต้องจัดเต็มมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนไม่เข้าใจคือบางทีเราคิดว่าปกติเราพอเรางอนเราใส่อารมณ์เราเหวี่ยงแบบนี้เขาจะเข้าใจเราเขาจะมาง้อแต่ว่ารอบนี้นะคะถ้าเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย เบาๆเบาๆเพราะว่าเขาจะมองว่าเฮ้ยไม่มีเหตุผลเลยแล้วเขาอาจจะไม่ง้อแล้วมันเดี๋ยวมันก็จะแบบว่าเอ่อจะกลับไปเหมือนเดิมมันไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวมันจะห่างกันเปล่าๆนะคะมีปัญหาเปล่าๆแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนคุณล่ะเกิดแฟนคุณเป็นฝ่ายงอนเป็นฝ่ายวีนใส่ไม่มีเหตุผลเลยอะไรแบบเนี้ย นะก็เราก็ทำเฉยๆมั่งอะนะคะนะไม่ต้องไปสนใจคือคือคือสมมติว่าเรารู้ว่าเขางอนและเรารู้ว่าเขาไม่มีเหตุผลโอ้งอนอะไรไม่มีเหตุผลก็รีบๆง้อให้มันจบๆไปนะอย่าปล่อยให้มันยืดยาวนะคะแล้วก็คู่ไหน ที่กำลังมีปัญหากันกันกันอยู่นะคะ <laughs> รีบง้อให้เรียบร้อยภายในครึ่งเดือนแรกนะ ภายในครึ่งเดือนแรกมันเหมือนกับว่าดวงความรักของคุณยังดีอยู่ โอกาสถ้าทะเลาะกันมีโอกาสกลับมาคืนดีนะคะ มีโอกาสที่จะช่วยกันแก้ไขนะ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันนะ มีความสุข แต่ถ้าสมมติว่าง้อไม่สำเร็จ แล้วมันเหมือนกับมันเลยเถิดไปจนถึงครึ่งครึ่งเดือนหลังเนี่ย ก็ต้องไปรอลุ้นกันเดือนหน้านะ ก็อยู่ที่ว่าใครจะลุ้นกลับมาคืนดีกัน หรือใครจะลุ้นจบ คนที่ลุ้นจบ คนที่ลุ้นอยากจะเลิกนะ มันก็มีโอกาสที่จะได้เลิกช่วงปลายเดือนนะ ถ้าคนที่อยากจะเลิกอะนะคะเนาะ เออ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ สุขภาพค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะ มกราคมนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ก็ระวังเป็นพิเศษก็ในเรื่องของการทำงานหนัก การทุ่มเทเรื่องงานมากจนจนไม่ค่อยมีเวลาดูแลสุขภาพนะคะ ก็ต้องจัดสรร เวลาดีๆนะ ให้มันสมดุลกัน การทำงาน การพักผ่อน หรือการออกกำลังกาย การกิน การอยู่พวกเนี้ย ให้มันสมดุลกันมากที่สุดนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพเราเราดียิ่งขึ้นนะคะ ครบถ้วนแล้วค่ะสำหรับคลิปดูดวงไพ่ยิปซี คนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังนะคะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ